มาดูสาวรูปร่างอวบอันคนนี้ครับนะฮะเธอใหญ่จริงๆนะครับนะฮะชื่อว่าน้องออยนี่แหละครับนะฮะครับนะฮะเดินทางมาจากไหนครับน้องออย
รามอินทรา
รามอินทรานะฮะติดตามพี่แจ็คบ้างป่ะเนี่ย
ก็ดูดูตลอดก็ดู
ดูมาตลอดนะฮะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับหน้าตาน่ารักน่าชังครับตอนนี้เรียนอยู่ที่
เอ่อ
ลงมา
เรียนอยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนนะฮะแต่อยู่ชั้นม หก แล้วนะครับโอ้โหนะก็ถือว่าบรรลุแล้วแหละนะฮะบรรลุธรรมเบื้องต้นนะครับวันนี้ครับจะมาเจาะสะดือนะฮะครับสะดือของเธอครับนะฮะตัวค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับนะพี่แจ็คก็หนักใจเหมือนกันนะฮะว่าคนตัวใหญ่ขนาดนี้ครับจะรักษาการเจาะสะดือได้ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ย ไขมันมันเยอะเข้าใจนะฮะนะครับแต่ตัวเรานะฮะคิดว่าน่าจะดูแลได้ดีเพราะดูแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่คนไม่สะอาดฮะเป็นคนสะอาดนะครับหน้าตาดีด้วยนะครับชื่อว่าน้องอะไรนะ
ออยค่ะ
น้องออยครับนะฮะตามเธอมาครับเดินทางมาจากไหนนะ
รามอินทรา
รามอินทราครับอ้าวตามเธอมาครับนะ
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บเลยนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับนะฮะขอไปให้เธอชัดเจนหน่อยครับนะโอเคเอามือลงฮะมือจับตรงนี้ อ่าน้องออย ไม่ต้องจับไม่ต้องจับน้องออยมองป้ายข้างบนก็ได้เอ้ไม่มีมองฟ้ามองดาดฟ้าไปนะครับไม่เจ็บไม่จริงนะฮะครับต่อกับพี่แจ็คครับนะฮะไม่เจ็บเลยเอานะฮะเธอบอกเธอกลัวนั่นแหละครับพี่แจ็คก็บอกกับเธอว่าไม่เจ็บอย่างแน่นอนนะครับนะฮะโอเคครับ
ขอจับขอ
ได้ได้ได้ครับนะฮะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเกรงนะฮะอย่าเกรงนะครับนะครับผ่อนคลายครับออยแค่นี้เองฮะเสร็จแล้วครับออยครับนะฮะนี่แค่นี้ครับนะ โอเคครับนะฮะเรียบร้อยนะครับสะดือออยแข็งแรงดีไม่ขาดหรอกครับนะครับนี่เสร็จแล้วนะฮะเจ็บมากไหมล่ะ เออเจ็บ
เจ็บเจาะหู
อ่าเจ็บน้อยก็เจาะหูข้างบนครับก็คือสบายมากอย่างนี้ผ่านผ่านครับนะฮะแต่เธอกลัวเพราะว่าคนเรามันไม่เคยเจาะเนาะนะฮะเจาะสะดือก็กลัวธรรมดาครับนะฮะ เดี๋ยวเวลาดูแลรักษาเดี๋ยวจะบอกนะฮะเอานะฮะ ข้างล่างจะผมตามอีก เลือดเธอไปไหนไม่ไม่ออกสักหยดเลย อ้าวสวยครับนะฮะโอ้กว่าจะเสร็จกันครับนะฮะเพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ถือว่าสวยงามนะฮะนะเดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยครับโอ้โหนะฮะโอ้ขนาดใหญ่ครับใหญ่จริงๆอ่านะครับน้องออยบอกกับกล้องได้เลยเจ็บไหมฮะ โอ้ขอบคุณมากครับอ้าวใส่กางเกงครับเดี๋ยวพี่ปิด
อ่านี่คือน้องนุ่นครับนะฮะใช่ไหมนุ่น
ค่ะ
นะฮะหน้าตาน่ารักน่าชังอ่ะไม่ได้ไม่ได้ใกล้นะนุ่นเพราะกล้องพวกนี้มันจะ
อ๋ออยู่ไกลใช่ไหมคะ
อ่า perfect มากใช่ไกลครับนะฮะไม่เต็มหน้าหรอกครับนะ
หนูตกใจ
ครับ อ่ามาจากไหนนะ
อ่าท่าพระค่ะ
ท่าพระนี่เองไกลๆเนาะนะครับนะเคยไปเจอเจอพี่แจ็คที่เจเจไปแล้วนะฮะครับวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนนะครับเธอบอกว่ามีชนมีเกี่ยวบ้างนะครับแต่ดูแล้วเธอดูแล โดยรวมนะฮะดูภายนอกนะดูแลได้ดีครับเดี๋ยวเราจะถอดให้นะครับว่าจะเป็นลักยิ้มไหมครับอ่ะตามน้องนุ่นคนสวยมาครับนะฮะทำงานอะไรนะ
เป็นบริษัทค่ะ
บริษัทนะครับโอเคอ่ะตามเธอมาครับนะฮะครับน้องนุ่นก็ได้เห็นกับตาแล้วนะครับว่าเธอเป็นสวยครับหน้าตาน่ารักครับนะฮะแล้วก็จิ้มกันครับนะฮะดูแลได้ดีนะครับดูแลได้ดีแทบจะไม่มีรอยอ่ากดหรือว่าแผลหรือว่าอันนี้มีมีชนนิดหนึ่งใช่ไหมที่บอกเจ็บๆนะฮะที่จะจะมีรอยนิดหนึ่งครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะฮะเป๊ะมากเวอร์มากครับคนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
สมกับที่เธออยากได้แล้วก็สมกับที่เธอใส่มาหนึ่งเดือนฮะสวยงามจริงครับนะฮะพี่แจ็คยอมรับเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวให้น้องนุ่นดูนะครับว่าชอบมากไหมนะฮะอ่ะน้องนุ่นดูครับนะชอบไหม ชอบนะฮะนะเดี๋ยวพี่จะแนะนำหลังการการถอดครับนะฮะสักครู่ครับ ปากเหม็นหรือเปล่า อมสักพักสิ ครับ ดำคมเข้มครับนะฮะ สวย ไม่สวย นะกินคอลลาเจนกับพี่ดิ นะแล้วจะได้ผิวขาว ไม่เอาอ่ะชอบดำดำ ไม่ชอบดำ อ้าวเป็นบ้วน นะต้นถังนะเปิดขึ้นนะฮะกดขึ้นข้างล่างดิ ฉลาด ฉลาดมากเลยครับคนนี้
ก็เมื่อกี้นะก็ไม่ถามนะพออมแล้วก็ถามจังเลย
อ่าถามนี่ไงจะถามนี่ไงนะฮะ สรุปแล้วว่า
ตอนแรกไม่ไม่ดำขนาดนี้
ทำไม
ไม่รู้เพื่อนทักเนี่ยว่าทำไมมันดำจังวะ
แล้วจะไม่ดำอย่างไรทุกวันนี้
ไม่ได้ดำเข้ม
โหนี่ไม่ดำอีกเหรอ
ยัง
ครับชื่อว่าน้องอะไรนะ
หายแล้วเหรอ
ชื่อว่าน้องอะไรนะ
แอนค่ะ
กดน้องแอนนะครับเปลี่ยนบรรยากาศครับมาถอดข้างล่างบ้างนะครับเพราะว่ามีทั้งแอนคนเดียวก็เลยว่าเออสะดวกดีนะครับอ่าใส่ครบหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหม
เดือนเดือนอากาศอาทิตย์แล้ว
เดือนกับอาทิตย์ได้เหรอโอ้ยเก่งนี่ว่าอ้าวเดี๋ยวถอดให้นะแต่สัญญาว่านะฮะคงจะโอเคอยู่ดูแล้วนะฮะเพราะว่าเธอก็ใส่ด้วยความอดทนมาที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้ว ไอ้สองครั้งสิ
สอง
สองครั้งแล้วเนาะโอเคครับนะครั้งนั้นไม่ได้เปลี่ยนให้ด้วยเพราะว่ามัน หาตัวไม่ได้ครับนะโอเคอ่ะตามน้องแอนมาครับนะฮะครับนะ
ไม่มี หมายถึงไอ้เนี่ย
อ๋ออันนั้นหัวอักเสบผิวอักเสบครับนะฮะครับนะฮะไหนลองยิ้มดิ อ่าครับนะฮะเธอเป็นลักยิ้มสวยครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ครับนะฮะ
จะจ่อยข้างสูงข้าง้ต่ำ
โอ ฮะ
มันสูงกับต่ำอะ
ไม่เท่ากันเท่ากันแต่เพียงข้างนี้มันลึกกว่านะฮะครับข้างนี้ข้างนี้มันโอเคเดี๋ยวเราจะ อ่าตัดเนื้อให้เธอนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ สิวไอ้ยุงเหรอ
ยุงยุงมันชอบตอมมืดๆนั่นไง
เออ คนดำไงอ่านะฮะมันดำจัดไง เออ
เออทำไมดำจังเลย
นะฮะเออ ดำตั้งขี้เลอ่ะ
อ้ายไม่ใช่แล้ว
อืม เออ <laughs> นี่ทำงานอะไรนะพี่ลืมไป
ทำงานธุรการ
ธุรการด้วยนะฮะหน้าอย่างเงี้ยนะธุรการนะ
มันมาอยู่แต่ในแอร์ถึงได้ดังอย่างนี้นะ
อ่า เออ
ไม่ก็ไม่เป็นไร
นะท่านผู้ชมครับนะทำงานจะแอร์
จ้า
เธอถึงได้ดำขนาดนี้ครับนะ อ่ะยิ้มสวยพี่ชอบอ่ะนะฮะนักยิ้มเนี่ยเธอเนี่ยเป็นอีกนานแม่งโคตรตลอดชีวิตแหละนะฮะครับนะฮะถ้าเป็นตลอดชีวิตจะดีใจไหมแบบเนี้ย ฮะไม่ดีใจ เป็นกี่วันถึงจะดีใจ
เอาสักนี่จะเป็นนานไหม
ก็เป็นตลอดชีวิตไง
ไม่ดีเผื่อมันนี่นี่ทำนี่ทำมาเราก็ไม่รู้มันเข้ากับเบ้าไม่เข้ากับเบ้า
เข้ามากเลยเวลายิ้มอ่ะตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปประคบน้ำอุ่นนะประคบน้ำอุ่นเกือบร้อนพี่จับได้แล้วเนี่ยจับด้านข้างเนี่ยจับ
จับได้ปะ เป็นเป็นเยอะปะ
ยกขึ้นดิ เนี่ยจับเงี้ยไม่แข็งไม่แข็งแก้มนิ่ม
ก็หนูประคบทุกวันเลยอ่ะ
ก็ก็ประคบนั่นแหละถูกต้องแล้ว
อันนี้ไม่แข็งเหรอ
ไม่แข็งก็มีแข็งอยู่นิดนึงแต่เดี๋ยวกลับไปประคบอีกทีนึงนะฮะครับ อืม โอเคไหมอันนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ อย่าทำหน้ากวน นะฮะ ใจพี่ โอเคไหมต้องเชื่อฟังพี่รู้เปล่าเออโอเคครับอ่ะตามเธอมายิ้ม
ค่ะ
ครับโอเคถ้าไม่ชอบจะบีบ
<laughs>
จะบีบกระโปรงให้ชอบเลยอ่ะ
หนูไม่ใช่กระเทยอะ
เอาละ
เป็นผู้หญิงเหรอคะ
โอเค พี่ลืมว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์ ครับนะฮะครับนะ แม่ด้วยความสวยของเธอครับนะฮะทำให้หนุ่มๆหลายคนต้องอยากจะดูว่าเธอมีรักยิ้มจริงหรือเปล่านะครับนะฮะครับ ฉายาแม่มดน้อยครับคนนี้ <laughs> สวยจริงรักยิ้มของเธอครับนะฮะใส่มาเดือนเศษๆครับนะฮะ ครับน้องแอน
ครับ
นะครับนะหน้าไม่บูดไม่เบี้ยวใช่ไหม
ไม่ไม่เบี้ยวค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยมีแต่สวยขึ้นสวยขึ้นครับนะฮะ ครับสวยจริงๆครับเดี๋ยวพอสักสองสามวันมันคืนตัวนะฮะเวลายิ้มแล้วมันจะเป็นรักยิ้มอย่างสวยงามครับมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะอ่ะวันนี้วันนี้ก็เหมือนเราก็ไปทำใหม่ใหม่ทุกอย่างใหม่ๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่พอสักสองสามวันแผลสนิทอะไรสนิทใช่ไหมฮะที่เราทำมันให้เมื่อกี้มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะฮะตามลำดับคราวนี้เธอก็จะพบแต่ความสวยงามนะฮะก็อาจจะมีหนุ่มๆหลงไหลเธออยู่แหละครับนะฮะนะ
จมูกเป็นจมูกเลย
อืม ฮะ
จมูกเป็นจมูกได้ไม่ศัลยกรรมมานี่ก็
<laughs> โอเคครับนะฮะก็สรุปแล้วพอใจใช่ไหมแอน
จ้า
โอเคดีใจด้วยครับกับน้องแอนครับนะฮะเดินทางมาจากไหนนะ
บางบอนค่ะ
บางบอนนะครับอ้าวกับสถานที่อย่างนี้ครับนะฮะเธอพร้อมแล้วที่จะกลับบ้านครับ <laughs> ไปนะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออโอเคครับนะฮะ สวัสดีครับน้องยาย่าครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคฮะนี่คือน้องยาย่าครับนะฮะ เขาบอกว่าถ้ายาย่านี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าย่านี่ไม่ไหวนะนะครับนะฮะครับใส่มาได้ประมาณ
เดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่งนะฮะครับนะก็ สัปดาห์แรกดูแลรักษายากไหม
ไม่ยากก็แช่น้ำเกลือเหมือนที่พี่แจ็คแนะนำ
ไม่ยาก โอเคนะฮะก็ดูแลด้วยความอดทนนะฮะเพราะว่ามันอยู่ในช่องปากต้องกินข้าวต้องนะฮะเคี้ยวเคี้ยวมีโมกด้วยใช่ไหม
ไม่โม้
อ่าไม่โมกนะฮะเขาบอกไม่โมกครับเอ้าวันนี้มาถอด
ค่ะ
นะถอดฟรีแล้วก็บางอย่างที่เรานอกเหนือจากนั้นอาจจะเป็นการดูแลให้ฟรีด้วยนะครับแต่บางอย่างที่จะบอกหลังจากการถอดไปแล้วต้องปฏิบัติตามด้วยนะ
ค่ะ
นะครับนะฮะนี่คือน้องยาย่าครับมาจากพระรามสามนี่เอง
ค่ะ
น้องอยู่ใกล้ๆกันครับนะมากับสามีสุดหล่อครับนะฮะคนนี้หล่อเหลาเอาการครับนะฮะหล่อไปหมดครับนะฮะ ชื่อว่าน้อง นัทน้องนัทนะฮะ
นาค
น้องนาดน้องนาดนะฮะเอาภูวนาถกันแล้วกันนะครับอ้าวตามเข้ามาครับคนนี้ครับเจ้าของงานครับนะฮะมาดูว่าเธอจะมีรักยิ้มสวยไหมนะฮะตามเธอมาครับ ครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะฮะจากการ แกะจิวออกนะฮะก็เห็นเธอยิ้มก็รู้ๆอย่างฮะว่าชอบอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ ถ้าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราวันนี้มันเหมือนกับมันลึกนะแต่ถ้าสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยฮะ เป่าประคบน้ำอุ่นมันก็จะคืนแก้มคืนมานะฮะคือแบบเหมือนกับแก้มไม่ไม่ได้ทำรักยิ้มแต่ทุกครั้งที่เรายิ้มครับมันจะเป็นรักยิ้มให้ มันเหมือนธรรมชาตินะครับบางคนพี่มันบุ๋มตลอดไหมนะฮะ ไม่ไม่ตลอดครับนะฮะมันจะคืนตัวมาอีกครับนะฮะครับนะไหนลองไม่ยิ้มสินะฮะไม่อ่าโอเคถ้าไม่ยิ้มมันจะมีหน่อยหนึ่งใช่ไหมนะฮะแต่ถ้ายิ้มมันจะลึกลงไปอีกนะฮะครับนะฮะเนี่ยฮะโอเคอ้าวสวยนะฮะก็ดูแลได้ดีแล้วแหละแต่ว่ามีฝั่งนี้นิดนึงที่มีการชนกันเกี่ยวนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยว ประคบน้ำอุ่นนะครับเพื่อคลายกล้ามเนื้อให้มันนิ่มให้แก้มมันนิ่มแต่ฝั่งนี้ไม่แข็งเลยใช่ไหมลองจับดิจับแบบพี่ดินะฮะใช่ไหมมีแข็งนิดหน่อยเนาะฝั่งนี้จะมีแข็งตรงนี้นะฮะใช่ไหมแล้วก็ประคบน้ำอุ่น
แล้วประคบหนูประคบอุ่นอยู่
ประคบอยู่ใช่ไหมอ่ะดีมากฮะเธอดูแลดีฮะก็ชมเชยนะแจ๋วนะฮะเดี๋ยวยังไงก็เผื่อว่าสักสองสามเดือน
ใช่
ส่งรูปมาให้ดูหน่อยก็ได้นะครับโอเคขอบคุณมากฮะทั้งสองคนเลยครับอ่ะสวัสดี
ค่ะ
งานสวัสดีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะฮะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบอกทีนะครับ โอเคครับนี่คือน้องไอซ์ครับฟันเหยินหรือว่าแก้วหน้าม้านั่นเองเมื่อก่อนนะฮะแต่ในนี้ครับจะฮะลงไปเยอะแล้วสวยฮะ ครับคนนี้เป็นแบบจานบินเลยนะเธอเนี่ยฮะ ไม่น่าเชื่อเลยฟันเนี่ยครับนะฮะ ครับน้องไอซ์ก็ได้ อ่าเจาะแก้มไป
จะเก็บยัง
ใส่ได้หนึ่งเดือน
อย่าเพิ่งเก็บนะ รอก่อน
อ่าจะรอนี่แหละอะไรที่ผมนี่มันจะสามสี่ทุ่มกันไปแล้ว เอานะฮะใส่หนึ่งเดือนเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ดูแลได้ดีบอกมีมีชนบ้างไอ้สาเหตุที่เป็นอย่างนี้คือมันชนมันกระแทกเปล่า เหรอเพราะอะไรมันถึงเป็น อยู่ๆมันก็เป็น แต่ได้หนึ่งเดือนประมาณกี่เดือน
หนึ่งเดือนค่ะ หมายสาม
อ้าวแล้วบขสอะไรเนี่ยบขสนี้ไม่แจกเสื้อด้วยเหรอ อ๋อเหรอทำไมไม่เอามาให้พี่ด้วยบขส
ไม่ได้บอกกระสอบของพี่สาวพี่สาวทำงานอยู่หมอ
อ๋อ เหรอฮะเออเสื้อเขาสวยดีว่ะนะฮะเอามาฝากพี่ตัวเดี๋ยวบอกพี่สาวนะเบอร์ เอ็ม อืม โอเคแล้วนะขโมยมาก็ได้นะเออโอเคฮะโอเคอ่ะถอดให้เธอครับ เสื้อบขสด้วย นะฮะเดี๋ยวให้คะแนนก่อนนะครับอ้าปากครับ เอาลืมไม่อมยา บ้วนปากเลย ไม่น่าปากหอมเหลือเกิน โอเค อ่ะ นะเดี๋ยวก่อนดิให้กล้องเขาจับก่อนแหมนะฮะเอาเงยหน้าขึ้นนิดนึงโอ้ยโอเคครับยิ้มไว้นะฮะครับครับน้องไอซ์ครับก็สวยนะฮะฝั่งนี้ก็สวยด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราช่วยให้แต่งให้เนียนเลยนะนะฮะครับนะฮะครับก็มาจากกำแพงเพชร
เพชรบุรี
ก็เพชรบุรีนะฮะครับนะก็ได้รักยิ้มได้อย่างสมใจสวยครับหลังจากที่ถอดแล้วนะครับพอใจไหมดูดิ พอใจเนาะนะฮะเดี๋ยวไอ้ที่แผลที่พี่มีรอยอ่าเลือดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้ทายาอ่าเบตาดีนผงวิเศษด้วยน้ำเกลือด้วยนะน้ำเกลือล้างก่อนแล้วผงวิเศษตามแล้วก็เบตาดีนทาก่อนที่จะทายาพวกนี้ให้ประคบน้ำอุ่นด้วยนะครับเพื่อให้ตัวนี้มันหายแข็งนะฮะเนี่ยลองลองจับดูสินะฮะเห็นป่ะมันจะแข็งนะเดี๋ยวพวกนี้ถ้าประคบเสร็จพวกนี้มันจะลงหมดเลยนะฮะมันจะเป็นเหมือนแก้มปกตินี่ก็แข็งนะพอแก้มปกติพอยิ้มมันก็จะเป็นยิ้มให้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราทายาไอ้ดิสพอเตอร์ให้ครับโอเคอ่ะขอบคุณมากชอบชอบนะโอเคอ่ะ ลุยเลย